สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ในรายการก็มีเรื่องราวมากมายกิจกรรมต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นค่ะ ดูกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับสาระแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของคุณวิชัยมลิกุลครับรายงานมาว่าวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีครับได้มีการจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและวันแม่แห่งชาติโดยงานนี้ก็มีดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีครับก็ได้เป็นประธานในพิธีดังกล่าวโดยมีข้าราชการผู้ช่วยทูตทหารสามเหล่าทัพแล้วก็ชาวไทยในกรุงวอชิงตันดีซีรวมถึงใกล้เคียงด้วยนะครับพร้อมกันนี้ครับก็มีทางด้านของคณะสงฆ์ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นก็มีพิธีมอบโล่เกียรติคุณแก่แม่อาวุโสดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่นางชวีวรรณปานานนท์ด้วยนั่นเองครับ
มาต่อกันที่สาระที่สองค่ะ คุณผู้ชมไปกันที่ประเทศสวีเดนค่ะ คุณโจกิ่งเพชรบุญยงรายงานมาจากวัดพุทธารามเมืองเวมเดอร์นะคะ ทางด้านของนายสมชายจรณสมบูรณ์ค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มนะคะ ได้นำชาวไทยในสวีเดนค่ะ แล้วก็ใกล้เคียงนะคะ ร่วมงานมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคล สี่สิบ ปีค่ะ เพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิด สี่สิบ ปี เจ้าอาวาสวัดพุทธารามด้วยนะคะในงานครั้งนี้ค่ะก็มีพิธีสงฆ์ต่างๆ มีการทำบุญกรวดน้ำฟังธรรม ก็นับเป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่มีชาวไทยในยุโรปเหมารถบัสแล้วก็แต่งชุดมาร่วมงานกันอย่างคึกคักมากันเยอะมากทีเดียวค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับยังสนทนาต่อเนื่องกับล่ามไทยในโอซาก้านะครับคุณเอมออนมาสึโอะครับสวัสดีครับคุณบุ้มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเรา ทิ้งท้ายไว้เทปที่แล้วนะครับถามว่าทำงานล่ามเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราเคยเจอประสบการณ์หรือมีอะไรที่อยากจะมาถ่ายทอดบ้างครับที่ได้ไปช่วยงานกับกรมตำรวจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ตำรวจนี่เอ่อเป็นล่ามมาประมาณ
ครับ
สิบสี่ คดีได้นะคะ
ครับอืม
ทีนี้คนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เนี่ยจะเจอกับเอ่อคดีที่ว่าอยู่เกินเอ่ออยู่
อ๋อมาทำงานแล้วก็อยู่นานเกินครับอืม
ค่ะ มาทำงานแล้วก็วีซ่าที่มาเนี่ยมันเอ่อคืออยู่เกินกำหนดระยะเวลา
ครับ ครับอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะอยู่แบบเกินกำหนดเนี่ยก็จะถูกจับได้ง่ายนะคะ
ครับ อืม
จะอยู่ได้ยากมากขึ้น
งั้นคุณบุ้งฝากเลยครับสำหรับคนไทยที่อยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าจะส่งลูกหลานมาคุณบุ้งมีคำแนะนำยังไงครับฝากคุณผู้ชมเลยครับ
อ๋อค่ะ ก็คือว่าใครที่เอ่อจะมาทำงานที่นี่นะคะ ก็ขอให้มาทำงานแบบตามกฎหมายดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยถ้าถูกจับไปเนี่ยเราก็จะมาญี่ปุ่นอีกไม่ได้เลยอาจจะ ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะคะ แล้วก็งานอีกอย่างหนึ่งที่บุ้งทำนะคะ ก็คือว่าไปล่ามให้กับเด็กเอ่อที่เอ่อโรงเรียนนะคะ
ครับ
ก็เด็กคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะพาลูกๆมาประมาณปสามปสี่หรือไม่ก็มต้นทีนี้ตัวบุ้งเองเนี่ยได้เจอกับเด็กไทยที่มาปสามปสี่เนี่ยเขาปรากฏว่าเขาจะเอ่อไม่ได้ทั้งสองภาษาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ
อืม
คุณแม่คิดให้ดีๆคือเด็กเนี่ยควรจะให้เขาอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งจนกระทั่งได้พื้นฐานของภาษาประเทศนั้นอย่างมั่นคง
อืมโอ้เป็น
อย่างน้อยที่สุดจะต้องจบปหก
คำแนะนำที่ดี
คือถ้าเราได้ภาษาใดภาษาหนึ่งเราจะเปรียบเทียบได้
ครับ
เด็กเมื่ออายุสิบขวบหรือสิบเอ็ดขวบเนี่ย จะเริ่มมีความคิดจะคิดเป็นแล้วค่ะ
ครับอืม
ทีนี้เขาจะคิดภาษาใดภาษาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณแม่พามาตอนปสามปสี่ทำให้ช่วงที่เขาเริ่มคิดเป็นเนี่ยเขากลับต้อง
อืม อืม
เอ่อไปฟังภาษาอื่น ซึ่งเขาไม่รู้ทำให้เด็กคนนั้นกลายเป็นคนคิดไม่เป็น
งงนะครับอืม
แล้วเด็กบางคนเนี่ยเอ่อพอตอนนี้อยู่มสองมสาม
ครับ
ก็มีที่ว่าคุยกับคุณแม่ตัวเองไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อครับผม
นะคะ ไม่ว่าจะภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาไทยนะคะ มีปัญหาตรงนี้มากเลยค่ะ
แหม ครับอันนี้ก็คือเป็นแง่ที่ดีๆนะครับจากคนทำงานในพื้นที่เลยเป็นล่ามไทยในโอซาก้านะครับเอาละครับและนี่คือแขกรับเชิญในวันนี้นะครับคุณบุ้งครับเอมออนมาสึโอะขอบพระคุณมากครับคุณบุ้งครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มีพุทธศาสนสุภาษิตอยู่บทหนึ่งท่านบอกว่าสุขาศรัทธาปฏิทิตาแปลว่าเมื่อมีศรัทธาตั้งมั่นก็มีความสุขหรือศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำความสุขมาให้ความหมายก็คือถ้าเรามีศรัทธาต่อคุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เราก็จะเดินตามวิถีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดินตามพระพุทธก็คือลุกขึ้นมาฝึกหัดพัฒนาตัวเองให้ตื่นรู้เบิกบานเดินตามพระธรรมก็คือเอาธรรมะมาเป็นเข็มทิศในการดำรงชีวิตและเดินตามพระสงฆ์ก็คือร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เอาธรรมนำทางฉะนั้นใครเดินตามพระพุทธใครเดินตามพระธรรมและใครเดินตามพระสงฆ์ ก็เท่ากับว่ากำลังนำตัวเองมาเดินอยู่ในหนทางแห่งความดีเมื่อเราดำเนินอยู่บนหนทางแห่งความดีชีวิตก็มีความสุขนี่แหละคือความหมายของศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำประโยชน์สุขมาให้
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับคุณอนุสนธิ์ชินวันโนครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับ ก็ไปอยู่ที่ประเทศเวียดนามซึ่งตอนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันระหว่างไทยนะครับทีนี้จะจะคุยในภาพรวมก่อนระหว่าง
ครับ
คนไทยกับคนเวียดนามในสายตาท่านทูตนะฮะ
ครับ ครับ ก็เอ่อตอนนี้ไทยกับเวียดนามนี่มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นอย่างที่ท่านกล่าวแล้วนะครับเอ่อเหตุการณ์สำคัญซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ก็ท่านเลขาธิการพรรค
ครับ
ท่านเหวียนฟูจ่องก็เพิ่งมาเยือนประเทศไทยท่านนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งของประเทศ
ครับ
นะครับแล้วเราก็สถาปนาหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน นะครับก็ทำให้เอ่อความสัมพันธ์เนี่ยมันเอ่อก้าวหน้าไปเอ่ออย่างดียิ่งนะครับแล้วก็ราบรื่น
ครับ
สำหรับเอ่อ เอ่อคนเวียดนามกับคนไทยเนี่ยผมคิดว่าก็จริงๆมีอะไรที่เอ่อคล้ายคลึงกันอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความแตกต่าง
ครับ
อ่าความสัมพันธ์เรากับเขาเนี่ยเอ่อในอดีตอาจจะรุ่มดอนบ้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีมากการค้าการลงทุนทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะครับ
ครับ
มีความราบรื่นอ่าสถานทูตเองก็พยายามที่จะอ่าจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะให้เอ่อสร้างความเอ่อสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็สร้างความเข้าอกเข้าใจ
ครับ
ระหว่างกันนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของการเตรียมการเพื่อเอ่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ
ครับทีนี้ในส่วนของคนไทยที่ไปเอ่อทำธุรกิจหรือไปไปปักหลักอยู่ที่เวียดนามในตัวเลขมีมากน้อยแค่ไหน
เอ่อคือบริษัทใหญ่ๆของไทยก็เข้าไปลงทุนไปทำธุรกิจในเวียดนามเนี่ยมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอ่ออย่างเช่น ซี พี หรือว่าปูนซีเมนต์ไทย
ซีพี
ปตท
ครับ ครับ
นะครับก็เข้าไปทำธุรกิจเป็นเป็นเวลานานแล้วอ่าก็มีทั้งนักธุรกิจมีทั้งนักศึกษา
ครับ
อ่ามีทั้งเอ่อบุคคลที่แต่งงานกับเอ่อคนต่างชาติแล้วก็เข้าไปทำงานในเวียดนาม
ครับ ครับทีนี้ถ้ามองภาพในระยะหลังเนี่ยคือความสัมพันธ์ไปมาหาสู่กันแนบแน่นมากสักสองปีที่แล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวจากเวียดนามมาเมืองไทยถึง สองแสนห้าหมื่น คน
ครับ
ก็ถือว่าตัวเลขมากแล้วก็การท่องเที่ยวของเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าต้องได้ สามแสน คน
ครับซึ่งอันนี้ก็เกินเป้าไปแล้วนะครับ
ครับ
ตัวเลขนักท่องเที่ยวเวียดนามมาเมืองไทยปีที่แล้วเนี่ยเกือบ ห้าแสน
ครับ
นะครับคนไทยไปเวียดนามเนี่ยอีกประมาณ สามแสน
ครับ
นะครับตอนนี้เป้าที่เราพยายามตั้งกันก็คือให้ได้หนึ่งล้านคน
ครับ
ภายในปีสองปีเนี่ยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ
น่าพอใจครับ
ทีนี้ในส่วนของเอ่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยท่านมองว่าทั้งเวียดนามกับไทยนี่เราจะได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างไรมากหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือการค้านี่จะพัฒนามากยิ่งขึ้น
ครับผมคิดว่าเราเป็นหุ้นส่วนกัน
ครับ
นะครับเป็นคู่ค้ามากกว่าคู่แข่ง
ครับ
อันนี้ผมจากมุมมองของทางสถานทูตนะครับ
ครับ
เอ่อเนื่องจากว่าคนเวียดนามเนี่ยก็นิยมเอ่อที่จะใช้ของไทย
ครับ
นะครับสินค้าไทยเนี่ยเป็นของที่ขายดิบขายดีในประเทศเวียดนาม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายนะครับ
ครับ
เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยเอ่อตัวเลขการค้าถ้าดูรายละเอียดแล้วเนี่ยจริงๆสินค้าสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นสินค้าอุตสาหกรรมทั้งนั้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคู่คู่ค้ากันนะฮะต่อไปเมื่อมันเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยผมคิดว่าโอกาสต่างๆทางด้านการค้าการลงทุนเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างมากมาย
ครับ ครับก็คิดว่าจะมีการไหลเวียนของประชากรไหมฮะเพราะว่าเวียดนามกับไทยก็ตอนหลังก็มีความแนบแน่นกันมาก
ครับตอนนี้ก็มีคนเวียดนามที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าก็ที่มาถูกต้องก็มีพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อ โดยที่เป็นบริษัทที่เขาเข้ามาลงทุนในประเทศไทยที่นำเข้ามานะครับ
ครับ
ตามกฎหมายไทย แต่ว่าในเรื่องของนักศึกษา
ครับ
เนี่ยมีนักศึกษาเวียดนามที่เข้ามาเรียนหนังสือในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปี
ครับ
นะครับ
ในคราวนี้ของไทยไปเรียนที่เวียดนามมีไหมครับ
คนไทยไปเรียนที่เวียดนามก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือไปเรียนภาษาเวียดนามครับเรื่องภาษานี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องเร่งส่งเสริมให้มีการเรียนการสอน
ภาษา ครับ ครับ
ภาษาเวียดนามในประเทศไทย แล้วก็ภาษาไทยในประเทศเวียดนามให้มากขึ้น
ครับผมก็ถือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับคุณอนุสนธิ์ชินวันโนขอบคุณท่านทูตครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงนี้กับช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะคุณผู้ชมมาเริ่มต้นดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะเริ่มกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะขอเชิญชาวไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะร่วมงานเทศกาลอาหารไทยครั้งที่ห้าที่เมืองบูรักซูริกในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะในงานมีการจัดตลาดนัดสินค้าไทยและอาหารไทยตลอดจนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะก็จะนำไปช่วยเด็กกำพร้าและยากจนค่ะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้ที่คุณต้อมมหิพันธ์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองของเรากันบ้างนะครับ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีครับ คุณอุไรพันธ์บริงมันครับ ประชาสัมพันธ์มาว่าขอเชิญชวนชาวไทยในเยอรมนีครับ ร่วมงานคอนเสิร์ตวันแม่ของวัดพุทธบารมีโบคุ้มในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งงานนี้ครับ ก็เชิญชมการแสดงจากคณะปล่อยฝ้ายมาลัยพร แล้วก็การแสดงอื่นๆอีกมากมายทีเดียว ใครสนใจอยู่ใกล้ก็ไปร่วมงานกันได้ครับ
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่สนุกมากแน่ๆนะคะก็ไปกันได้เยอะๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมเองที่ติดตามอยู่แล้วก็มีเรื่องราวข่าวสารแบบนี้อยากให้พวกเราได้นำมาบอกต่อประชาสัมพันธ์ต่อแบบนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้ผ่านทางอีเมลในรายการของเรานะคะ thai overseas one at gmail dot com ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพรุ่งนี้มาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย